ด่านแรกครับเริ่มเลยเดี๋ยวใครสีอะไรกันบ้างเนี่ย กวนประสาท เดี๋ยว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 สนุกขนาดเลยเหรอ โอ้ยเล่นดีๆได้แล้วเฮ้ย เออกูไม่ไปโดดละโอเคเยี่ยม แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ไอ้โดดไอ้เหี้ยมาเหยียบหัว กูโอเคได้ละ
Thank you.
เฮ้ยกุญแจ
อ่ะต่อไปข้างบนเราต้องไต่ขึ้นไปปะตรงเนี้ยมาเร็วขึ้นมาเร็วแล้วพี่
<laughs>
กูสงสาร โอเคโมกอย่าเหยียบหัวดิโมก โอเค ดี เอ้ยชิบ โอเคได้กุญแจแล้วปะขึ้นไป แม่งพวกเหี้ยดิ เฮ้ย อย่าทำให้เกมมันยากดิเอาเราฟี่ขโมยกุญแจได้สัตว์ขโมยได้ไงวะ
เสียงหนุกไหม
ไปขึ้นไป โอเคเดี๋ยวกุญแจ
<laughs>
เล่นอะไรเนี่ย ไป
ตักข้าวอยู่ตักข้าวอยู่
เอาเร็วโดดลงมา
อูหนักเฮ้ย เฮ้ย
ข้าเกียรติท่านวะ
ใจเย็นกันดีเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมกระโดดกระโดดกระโดด
ขนาดอย่างนี้มันยากเหรอวะ
เออ
อ๋อ
โอเคมาด่านที่สองโอ้ยด่านที่หนึ่งก็ยากแล้วว่ะมาด่านที่สองจะขนาดไหนกันเชียว
อืมยากเพราะด่านหรือยากเพราะเพื่อน
ยากควรตีกันเลย
ไม่แน่ใจมาเร็ว เออสวยไปดัน ดัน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  โอเค เฮ้ย ก็ไปสิวะ ฮะ มันบอกมันเหลือ
มีคนไม่ทำ
โอเคอ่ะ อันนี้ดันสองใช่ไหม
เอ๊ะ
นะ
เอ๊ะเกม
เกมอะไร
เป็นไร
กูขยับตัวไม่ได้
ฮะ
กูขยับตัวไม่ได้
สภาพนี้อาจจะกวนตีนนะ
อ๋อรู้ละ
อะไร
หลุด
มึงล้อกูเล่นแน่ๆเลยไอ้สัส
อ่า
อันนี้เหมือนจะกระโดด
รวมกัน
พี่กระโดดข้าม
ข้ามเลยได้ไหม
ก็ตายอยู่ดี
พี่ไปไหน
ไปโดดข้ามเลย
เออ
แล้วก็อีกสองคน
แล้วพี่จะมาไง
เอ้ย จะดันอะไรวะมึงก็ต้องดันตรงนี้ดิแล้วกูจะรอเร็ว เร็ว ไอสัตว์เร็ว
หายตัว
เร็วเกมมันจะไม่จบเร็ว
<laughs> เอ๊ะ
เร็วไอ้เหี้ยกูขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงทิ้งกู อ่ะฮะ เร็วกูรออยู่เร็ว
ใครอยู่ที่สูงกว่าเจ้านะคิน
พ่อมึงดิโคตรไร้สาระเล่นดีๆก็ไม่เป็นหรอวะฮะเท้าลาน้ำเร็ว ฮึบ ยังไม่ถึงอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเออได้ละได้ละนี่นะ
ถ้าจะมีคนให้กวนตีนอีกเยอะเลย
เอ้ยปวดหัว
คอนเทนต์เว้ย
คอนเทนต์
โดนด่าช่างแม่งกูมันแม่ง
คอนเทนต์ปัญญาอ่อนแล้วอะไรเนี่ย
หลีเควียม
เออ เออก็ยังดี ปึ๊บ เอ้า แล้วขึ้นไม่ได้แท้ๆไป
อืม
เหยียบมัน do it bro do it do it do it bro โอเคเยี่ยม มา เดี๋ยว
เอ้ยใจเย็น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 
กูเหยียบให้ก็ได้วะ แล้วปุ่มไหนวะ
อยู่นั่นละ
อ๋อมันต้องใช้หุ่นโอเคละ ว้ายที่มึงดันกลับไปเฮีย
เฮ้ยนิวตันเท่ากันเท่ากับศูนย์ใช่ไหมเนี่ยวิทยาศาสตร์ดูดูดูมันคือการเรียนรู้นะครับทุกคน
สาระ
อ่านานๆทีช่องนี้ที่มีสาระ
เอาเราแยกจากกันยังไงอะ
ไม่อยากรู้ว่า เฮ้ยพี่พี่อยากรู้ว่าถ้าพี่โดนขาตรงกลางแล้วเอาของขึ้นมาจะเป็นอะไรปะ
เออ
อยากรู้ว่า experiment ศูนย์หนึ่ง
ได้ได้ได้
แล้วประตูแรกเปิดไงวะ
ก็นี่ไง
ตันไปเลย
เอิ่ม
แล้วไปทำมันติดกันแล้วนะ แล้วมาทำมันติดกันเลยมันร้อนแล้วนะเออดีเลย
ลีอีกแล้วอ่ะเนี่ย ด่ามันง่ายมาก
<laughs>
แล้วมาดันมันติดกันเลยนะ
เลยนะ อ่ะ
อยากรู้ว่าถ้าพี่โดนขังตรงกลางจะเป็นไง
อย่าลืมไปดันกล่องเลยข้างล่างด้วยนะเว้ยอย่าลืมไปดันกล่องข้างหลัง กล่องหลังสุดอะที่เป็นเลขหนึ่งข้างหลังที่มันอันเนี้ยเออน่าแปลว่านั่นเออ เออ เออ
ถ้าพี่โดนขังตรงกลางจะเป็นไง
นั่นแหละ
จะโดนแทงขึ้นมาเลยปะ
ไอ้กล่องอันแรกอะไปไอ้กล่องแรกมึงหยุดแล้วมึงไปเอาอันแรกขึ้นไปเออผลักแวนหน้าสุด เออเออนั่นแหละ เออ เออ
สมกับเป็นกฎของนิวตัน
แล้วมึงก็เอากล่องนี้เป็นอันสุดท้ายแค่นั้นนะเออแล้วไปอีกชั้นที่สองมันก็ไปเหยียบเองแค่นั้นเองจบละแค่เนี้ย
เกมนี้
อ่ะมันก็ดูง่ายเนาะ
อ่าโอเคไป
<laughs> มันก็ง่ายอ่ะแล้วทำให้เป็นเรื่องยากอ่ะ
มันไม่หนุกไงเออ
ไป
<laughs> เกมนี้สนุกต้องกวนตีนไหม
โอเค เดี๋ยวมึงได้ปวดหัวแน่จริงๆนะพวกมึงต้องเกลียดโบทเฮียดิเว้ย
โอเค
เริ่มจากเก็บตังค์ให้ครบ
มาริโอมาริโอ
เอาเร็ว มึงเลิกขัดขากันเองดิ ทำแลบนะเฟ้ยไอ้เชี่ยสี่สิบวิเพื่อน
เอาเลยเป็นกำลังใจอยู่
สัตว์
เอ้ยกูจะไปทางนู้นของมันเยอะกว่า นี่อ่ะเนี่ยเห็นปะ
ไอ้เหี้ยเข้าใจเข้าใจ
เออ
มึงต้องเหยียบด้วยโมก
เนี่ย
อ่าไปไปขึ้นไปขึ้นไป
เร็วเร็วเร็วเออ เออเออมามา สิบเก้าวิสิบเก้าวิสิบเจ็ดวิไอ้สัตว์สิบเจ็ดวิไอ้เหี้ยเร็ว จะสิบวิแล้วเร็วเออ โมกไอสัตว์โมกโมกโมก เหี้ยหกวิห้าวิสามวิ จีสัสใครไปพวกมึงขี้อะไรกันเนี่ย
เอ้ยทำไมตายอ่ะ
ก็ตายเลยไงเฮียถึงบอกไงเป็นบทที่มันต้องเกลียดฮัลโหล
ชอบจังเลยหมวดเนี่ย
เอาข้างล่างเอาข้างล่างก่อนนี่มันไว้
ได้ได้ ข้างล่างข้างล่าง ปึ๊บมาข้างล่างเลยพวกมึงข้างล่างเลยพวกมึง
อีกคนหนึ่งมาวันนี้มึงมากับกู
ได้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 มา
มาเกาะเกาะตัวมา
ได้ได้ได้
เออ
ไปเอาเลย
เร็ว
เออ
เป็นกำลังใจให้อยู่
เออ
ไป มึงขยับตอนตอนนี้ดิวะ เออไป
โอเค
โอ้ย
โอเคมา ใจเย็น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 โอเคมาไปต่อ
ได้
มา
สิบวิสิบเก้าวิ
โดดไปเลยดิ
เอาเลยโดดอ่ะอีกนิดเดียวเออกุญแจเร็วเร็วอีสัตว์วิเร็วอีสัตว์เอ้ยเร็ว
เออ
เออ เออโบกไอ้เลส
ใครใคร
มาเลย
ไม่ทันแน่
ไป
มา
เริ่มจะแบ่งโซนเก็บเลย
สองสองคนข้างบนอีกคนหนึ่งข้างล่างไอ้โมกมาไอ้โมกรอใจเย็น มาเดี๋ยวกูขึ้นไปก่อน
ขึ้นได้เปล่าเราอะ
มา
ไป
ช่างมันตรงนี้ค่อยเก็บกันไปสองคนขึ้นไปข้างบนไป เออ
มาเลยโมกเหยียบหัว
ก่อตัวกันไป
เออฮะเหยียบโดดอ่ะฮะโดด อ่ะฮะโดดอ่ะฮะโดดอ่ะฮะโดด ไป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  ฮึบโดด
โดดดิ
มา
โอเค
โดด
เอ้ย
โดด
เดี๋ยวกูรอเก็บกุญแจ
โดดไอสัตว์ เฮ้ยโอ้ กูไปรอแล้วสัตว์
เอาไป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 
โอเคเยี่ยม
เอาชนะเฉย
เฮีย นะ ไปดิโมซ้ายเลย
ขึ้นมาได้นะ
ไปก็ได้
ไป
ไม่ทันนั่นน่ะ
ผ่าน
ทัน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 
เอ้ยทันเยอะทันเยอะ
ไปแล้วก็เดินเก็บย้อนมาเดินย้อนมาไอ้โมกมานี่ เออไป
สิบวิสิบวิสิบวิ
เรียบร้อยจบละ
เฮีย โอเคเกือบห้าวิ ก็ยังดีก็ยังดีที่พวกมึงเล่นเป็นงานกันแล้วไปลาพี่ไป ไปเชีย เออแต่นี้กูเล่นคนเดียวได้นี่หว่า หรือเปล่า
อ่าเล่นคนเดียวได้ใช่ไหมสู้เขา
อย่าไอ้เชี่ยวันนี้บอกกูโอเค โอเค เออเหมือนจะไม่ได้ว่ะต้องต้องต่อตัวขึ้นไปด้วย แม่ง Jesus Christ ต่อตัว ต่อตัว เออได้อยู่ ต้องการสามต้องการสามไอ้เหี้ยไม่
กดเลย
ไอ้เหี้ยต้องการสามมึงแม่งก็กระโดดเล่นโมก
อ้าวเราบอกเขาโรงเรียนได้ไงเออ
ที่แรกคิดว่าทำคนเดียวได้ไง ใครมันจะไปคิดว่าต้องสามัคคีขนาดนี้วะ
มันขึ้นมาด้านบนก่อนดิด้านบนสุดอ่ะ
เราจะมาเก็บสองคนทำเชี่ยเลยเนี่ย
มันต้องขึ้นสามคนให้
ใช่ต้องเป็นสามคน อย่า
จริงๆคนจริงๆแค่สองคนก็ได้นะแต่ต้องสามัคคีนิดนึงได้อยู่
ไม่ได้ไม่ได้ อ่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้จริงๆลองว่า
คนนึงกระโดดอยู่
โอเค
กระโดดพร้อมกันอะไรเงี้ยไม่ได้เหรอุ
ไปก ญแจ
ใครได้
ลงสิวะเออ <laughs> สู่ความเจริญยัดเข้
เถียงไม่ได้นะเราใช้เองอ่ะ
ไป เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม Jesus
โทษทีแป๊บนึงมาละ
ได้ได้ทันทีมาแล้วอีกคนนึงทวงกับเราพี่ <laughs> เดาด้วย Fuck Jesus ไป ขากันเองสัตว์เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เคยเล่น Minecraft ปะเนี่ย
Yeah.
ด้านหน้าทางตันเปล่า เออ
ได้ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย
อ้าวพูดงี้ ในด่านนี้จะได้ผ่านแบบไม่สะดวกใจ
อย่าเฮ้ยสัตว์แค่นี้ประสาทกูก็แดกแล้ว